ทุกวันอังคาร ทีมแพทย์ พยาบาล และทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลระยอง จะหมุนเวียนกันไปตามรพสตต่างๆ เพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะเบาหวานและความดันโลหิต
เป้าหมายสูงสุดก็เพื่อให้คนไข้ได้รับความปลอดภัย แล้วก็ ลดระยะเวลารอคอยสมดัง นโยบายของรัฐบาลนะครับที่ในเรื่องของ Better Service นะครับ
การมาตรวจรักษาโรคเรื้อรังที่รพสต ทำให้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย การเสียเวลาของผู้ป่วยและญาติที่ไม่ต้องเดินทางเข้าตัวจังหวัด นอกจากนั้นยังช่วยพัฒนาให้เจ้าหน้าที่รพสต มีองค์ความรู้ในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ขณะเดียวกันการบันทึกข้อมูลการรับบริการของผู้ป่วย ลงในโปรแกรมการรับบริการอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทำให้การดูแลผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถกำหนดแนวทางการส่งต่อผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม
การพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในพื้นที่ ซึ่งผู้ป่วยได้รับประโยชน์ตามนโยบายได้พบหมอรอไม่นานอยู่ใกล้ไกลได้ยาเดียวกันค่ะ
ขณะเดียวกันผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรังที่มาตรวจรักษาที่รพสต ก็ได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว
ไม่ต้องเสียเวลา กลับไปทำงานที่บ้านก็ได้ <laughs>
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารอพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรอพนพรับเรื่องมาเลยครับ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้านอสมอบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน